เฮ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้าโอพี่วิกนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว
ไข่เซอร์ไพรส์รุ่น Limited Edition
ขออีกทีนะครับ ไข่เซอร์ไพรส์รุ่นหายากมาจากนอกโลกนะครับ นอกประเทศเฉยๆมั้ง
นอกโลกมีขายไหมคะ
จริงๆมันเป็นไข่เซอร์ไพรส์รุ่น Airbus รุ่นเครื่องบิน Airbus เนื่องจากเราไปดูหนังเกี่ยวกับเครื่องบินมา <laughs> ไม่เกี่ยว เราไปดูหนังเรื่องซัลลี่มานะครับ เราก็เลยอยากได้ โมเดลเครื่องบิน เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะครับ
มันจะเป็นแต่ละสายการบินอะไรเงี้ยนะคะ ว่าจะเป็น Airbus แบบไหนบ้าง
เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ย แต่เรื่องของเรื่องคือมันเซลล์เพราะว่ามันลดราคา เพราะว่าไม่ครบ
เพราะว่า มันมีใช่ค่ะ มันมีไม่ครบปกติเนี่ยกล่องนึงจะมี 5 ชิ้น
กล่องหนึ่งจะมี5 อัน
แต่ว่าอันนี้จะมี4ชิ้นเนาะ
นะครับ 5อันแล้วแพงเลยนะ แต่ว่าพอออกไปอันหนึ่งเนี่ยถูกขึ้นมากระหน่ำเลย
ใช่ โดยไข่นะคะ จะมีทั้งหมด4ฟองแล้วเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย เดี๋ยวน้องๆมาดูใกล้ๆดีกว่านะคะ จะได้เห็นพร้อมๆกับพี่วิกเนาะ
เดี๋ยวเรามาแกะ เดี๋ยวเรามาแกะไข่ เดี๋ยวเรามาแกะไข่แบบ close up กันนะครับ โอเค
นี่นะคะ4ฟองนะคะ เรามาดูฟองแรกนะคะ ก็จะแกะตอนซ้ายสุดของพี่วิกก่อนเนาะ นี่เนาะ
อีกสโลว์ให้ผมด้วยนะครับ
ครับ โอ้ โอ้ โอ้
ไม่เหมือนที่เรากินที่ริมปิงคราวก่อนใช่ป่ะครับ
ใช่ค่ะนะมันคือมันจะแบ่งครึ่งครึ่งไว้เนาะแต่นี่ไม่ครึ่งนะคะ นี่เป็นช็อกโกแลตเคลือบมาเลยเนาะแล้วก็จะมีนี่ แกะยังไงเอ่ย ว้าวได้ไหม นี่นะคะ
โมเดลเครื่องบินมาดูเครื่องบินน่าสนใจน่าสนใจ โอ้ใหญ่อ่ะ วิจริงจังนะเนี่ย
จริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจัง
เฮ้ย
อันนี้เป็นแบบแรกนะคะ อันนี้เป็นฟองที่2นะคะ แกะเหมือนเดิมเนาะ พี่จะแกะ อย่างประณีตนิดนึงนะคะ เพราะว่าช็อกโกแลตดูท่าจะทานไม่หมดนะคะ เพราะว่ามันตั้ง4ฟองเนาะ แกะทีเดียวเลย อาจจะมีเก็บไว้ใส่ตู้เย็นบ้างนะคะ
ตอนแรกเรานึกว่าช็อกโกแลตจะมาเป็นเก็บได้ใช่ไหมครับนึกว่าจะเก็บได้
อุ้ยอันนี้แกะสวยงามมาก ว้าว นี่เป็นสีน้ำเงินนะคะ
ประกอบง่ายดีนะครับ
ติดปีก นี่ ก็ติดสติกเกอร์
Airbus A330
ฟองที่3แล้ว มีสีแดงแล้ว มีสีขาวน้ำเงินแล้ว มาดูว่าคราวนี้จะได้เครื่องบินสีอะไรรุ่นอะไร
แกะไข่ฟองที่3ของเรานะครับ
โอ้ นี่สีสันสวยงามมากค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวติดสติกเกอร์ก่อน
ดูผลงานหน่อย ฝีมือเยี่ยมไปเลย
นี่คันที่3ไม่คันสิลำใช่ไหมคะ เครื่องบินเรียกเป็นลำ
ลำครับ
อยู่ร่วมกับ เรามีอันนี้แล้วนะคะเรามีอันนี้แล้วแล้วเราก็มีสีแดงแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือ2อันนี้นะคะไม่รู้ว่าเราจะได้อันไหนเนาะ ต้องมาลุ้นกันค่ะว่าลำนี้มีแล้วลำนี้มีแล้วลำนี้มีแล้วเหลือ2อันนี้เนาะมีหางแดงกับหางน้ำเงิน เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าอันนี้จะเป็นหางแดงหรือหางน้ำเงิน โอ้หางแดง อันนี้ชื่อรุ่น Airbus Air ใช่เหรอคะ
มันเขียน330ทุกอันเลยใช่ไหมครับ
เรียบร้อยแล้วลำสุดท้าย
จะเป็น Airbus A330 ทุกลำเลยนะครับแล้วก็ แตกต่างสายการบินกันไปนะครับลำสุดท้ายของเราเป็น Turkish Airlines
และเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเครื่องบินทั้ง4ลำของเรานะคะแต่ดูท่าว่าเครื่องบินเนี่ยค่ะปกติพี่วิกมันก็คันใหญ่นะคะแต่มันดูเล็กไปเลยเมื่อดูกล่อง
ขนมเยอะแยะมากเลยยังไม่ได้ลองชิมเลยนะครับขนม
โอ้ขนมเยอะมากเมื่อกี้พี่วิกแอบชิมไปแล้วอร่อยค่ะช็อกโกแลตดีเลยแล้วก็ข้างในเหมือนจะเป็น white chocolate หวานๆหน่อยเป็นวานิลลาอร่อย
อืม
เยอะมาก
อืม ช็อกโกแลตนุ่มเนียน
ขนมเต็มเลยค่ะแล้วก็จะมีพวกกล่องเยอะมากอันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ
จะบอกว่า
เครื่องบินเหลือแค่นี้
โชคดีคุ้มค่ามากเลยอ่ะเพราะซื้อมาอันละ50 บาทเองอ่ะ
ใช่ใช่ถูกมากเพราะว่าเราซื้อเป็นเซตเนาะเราซื้อได้200 บาทอะค่ะได้4อัน อันละ50 บาทซึ่งสวยมากเครื่องบินแต่ละลำมีสายการบินแต่ละสายการบินเนาะ
อืม
น้องกินไม่หยุดเลยค่ะ
อร่อยจริงนะครับ
อร่อย ช็อกโกแลตแต่กินแล้วอย่าลืมแปรงฟันนะคะขนมหวานกินมากๆก็ไม่ดีไม่งั้นจะโดนจัดฟันเหมือนพี่วิกนะ เดี๋ยววันนี้ลาไปแล้วนะคะสำหรับเครื่องบิน4ลำนี้
<laughs>
ไงน้องๆคนไหน
ไข่เซอร์ไพรส์
อยากเป็นแอร์โฮสเตสอะไรอย่างเงี้ยก็ซิบบอกพี่วิกหน่อยนะใครอยากเป็นเขาเรียกอะไรนางฟ้าบนสายการบินเนาะงั้นวันนี้ลาไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่วิกกับน้าโอด้วยนะ
ขอบคุณครับ ที่อยู่นครใช้แอร์ไหมครับ